ตอนที่ 114 ผู้ทำร้ายท่านอาจารย์ ศิษย์พี่สำนักกำลังเฝ้าดูอยู่ปีศาจตนนี้ไม่อาจทำอะไรได้แล้วท่านและข้าจากกันที่นี่เถิด ในขณะนั้นที่ด้านนอกห่างจากประตูสำนักตู้เซียนไป300ลี้หลี่ฉางโซ่ซึ่งปลอมตัวเป็นนักพรตเต๋าชราชีหยวนกำลังขับเคลื่อนอยู่บนเมฆก้อนเดียวกันกับจิวอูทันใดนั้นก็กล่าวอำลาอีกฝ่าย ศิษย์น้องชีหยวนเหตุใดเจ้าไม่ไปที่หอรางวัลและลงทัณฑ์ด้วยกันเล่า จิวอูผงะไปเล็กน้อยแล้วกล่าวต่อว่าศิษย์น้องคราวนี้เจ้าสมควรได้ผลงานจากการกำจัดปีศาจไปครึ่งหนึ่ง ดังนั้นในครั้งนี้เราควรไปรับรางวัลด้วยกัน ทว่าชีหยวนยิ้มและกล่าวว่าโปรดมอบรางวัลของข้าและถุงเก็บสัตว์วิญญาณนี้ให้ศิษย์ของข้าทั้งคู่เถิดขอกล่าวตามตรงศิษย์พี่ข้ายังมีเรื่องต้องจัดการและต้องรีบกลับไปที่เมืองหลินตง หลังจากที่ล่าช้าไปนี่ก็เกือบจะถึงเวลานัดพบของข้าแล้ว นัดพบหรือ จิวอูพลันขมวดคิ้วแล้วพยักหน้าแม้อยากจะเอ่ยบางอย่าง ในขณะนั้นชีหยวนจึงทำการคารวะเต่าและหันหลังกลับเพื่อจะขับเคลื่อนเมฆไป แต่ทันทีที่ชีหยวนบินออกไปได้ไม่ถึง5 ชือจิวอูก็ตะโกนว่าศิษย์น้องช้าก่อนเจ้าบอกข้าได้หรือไม่ว่าเจ้าจะพบผู้ใดหลี่ฉางโซ่พลันถอนหายใจออกมาทันที หากอาจารย์ลุงตกหลุมพรางทุกอย่างย่อมจะจัดการได้ง่าย ทันใดนั้นหลี่ฉางโซ่จงใจทำท่าทางลำบากใจก่อนจะถอนหายใจเบาๆแล้วกล่าวว่าข้าไม่กล้าปลดศิษย์พี่เมื่อ 2-3 เดือนก่อนศิษย์พี่หญิงของข้าส่งสารมาถึงข้า2 ฉบับเพื่อขอให้ข้าไปพบนางที่เมืองหลินตง จิวอุดกระตะลึงอย่างเห็นได้ชัดพลางบีบนิ้วคำนวณและหลังจากนั้นหลี่ฉางโซ่ก็ยืนยันความทรงจำเหล่านั้นซึ่งค่อนข้างจะฝังลึกอยู่ในจิตใจของเขา ผ่านไปชั่วขณะหนึ่งสีหน้าของจิวอูก็ดูแปลกไป และประโยคที่จิวอูกล่าวต่อจากนั้นก็ทำให้หลี่ฉางโซ่ประหลาดใจ เป็นไปไม่ได้ศิษย์น้องฉีหยวนเรื่องนี้ต้องมีคนคิดร้ายต่อเจ้าแน่แน่ ศิษย์พี่ท่านหมายความอันใด ฉับพลันนั้นใบหน้าของตุ๊กตากระดาษจำลองมนุษย์เผยความกังวลออกมาทันทีแล้วรีบ กล่าวออกมาว่าศิษย์พี่โปรดชี้แจงด้วยเถิด นี่จิวอูพึมพำกับตัวเองแต่ไม่ตอบเพียงแต่กล่าวว่าอย่างไรเสียเรื่องนี้ก็ไม่น่าจะเป็นไปได้ พี่จิวอู ในขณะนั้นชีหยวนพลันก้าวออกไปข้างหน้าทันทีและโค้งคำนับพลางขอร้องให้จิวอูบอกความจริงซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทันใดนั้นจิวอูก็ไม่อาจทนการถูกขอร้องเช่นนั้นได้เขาจึงถอนหายใจเบาๆแล้วกล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงลึกล้ำว่าศิษย์พี่หญิงของเจ้าสิ้นชีพไปเมื่อ800 ปีก่อนแล้วและวิญญาณที่เหลืออยู่ของนางก็ได้ไปเกิดใหม่แล้วข้าเห็นกับตาตัวเอง ในปีนั้นเจ้าต่อสู้กับศิษย์น้องไข่ซือจากยอดเขาเซียนหลินและศิษย์น้องไข่ซือลอบโจมตีเจ้าจนทำให้หลักฐานเต๋าของเจ้าได้รับความเสียหายอย่างร้ายแรงแม้ว่าเจ้าจะรอดชีวิตแต่เจ้าก็ไม่อาจฝึกฝนต่อไปได้ ศิษย์พี่หญิงของเจ้าว่านเจียงวี่แอบออกจากนิกายโดยบอกว่าจะไปตามหาอาจารย์ของเจ้าที่กำลังเดินทางท่องไปทั่วโลกแล้วพาเขามาหาเจ้าแต่ความจริงแล้ว นางไปที่ดินแดนเทวอุดรเพื่อค้นหาโอสถล้ำค่ามาใช้ซ่อมแซมหลักฐานเต๋าของเจ้าเมื่อผู้อาวุโสในสำนักรู้พวกเขาก็ส่งข้าและผู้บริหารสำนักอีกสองคนไล่ตามนางไปทันที แต่เมื่อเราตามทัน นางก็อยู่ในส่วนลึกของดินแดนเทวอุดรแล้วในขณะนั้นปราณวิญญาณของนางได้รับบาดเจ็บจากสัตว์ร้ายจนใกล้ตายพวกเราสามคนพยายามอย่างเต็มที่เพื่อรักษานางแต่ก็ไม่เป็นผล คำพูดสุดท้ายของศิษย์พี่หญิงของเจ้าคือขอให้พวกข้าทั้งสามคนบอกว่าหานางไม่พบและอย่าบอกความจริงกับเจ้าพวกเราสามคนได้ฝังศพของนางเองหากเจ้าไม่เชื่อข้าข้าจะให้อีกสองคนมาคุยกับเจ้า ศิษย์น้องศิษย์น้องฉีหยวนเจ้าเป็นอันใดหรือไม่ ชั่วขณะนั้นฉีหยวนพลันตัวสั่นขณะก้าวถอยหลังออกไป2-3 ก้าวดวงตาของเขามืดมัวและเต็มไปด้วยน้ำตาคลอหน่วยหลี่ฉางโซ่ไม่เคยคิดว่าเขาจะต้องมาแสร้งทำท่าทางน่าสงสารเช่นนี้ในขณะนั้นเขาทำได้เพียงอาศัยจินตนาการของตัวเขาเองในการแสดงออกไปเท่านั้น โชคดีที่จิวอูหลับตาลงพลางถอนหายใจด้วยหัวใจที่ไม่อาจทนดูอะไรต่อไปได้อีก จิวอูไม่อยากเปิดเผยเรื่องนี้แต่ก็กังวลว่าศิษย์น้องฉีหยวนจะตกหลุมพรางบางอย่าง นางถูกฝังเอาไว้ที่ใด เป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยหมอกพิษแผ่กระจายไปทั่วซึ่งถูกทำลายไปนานแล้วศิษย์น้องอย่าคิดมากนักอย่างไรเสียนางก็กลับชาติไปเกิดใหม่แล้วเช่นกัน จิวอูอยากปลอบโยนเขาแต่ชีหยวนก็นิ่งเงียบแล้วประสานมือโค้งคารวะก่อนจะบินตรงไปที่ประตูสำนักเงียบๆศิษย์พี่ข้าขออยู่เงียบๆเถิด ศิษย์น้องชีหยวน จิวอูรู้ว่าชีหยวนรู้สึกหดหู่เศร้าใจจึงไม่ได้พูดจาโน้มน้าวอะไรให้มากความแต่กลับถือถุงเก็บสัตว์วิญญาณและค่อยๆเดินตามหลังเขาไปอย่างใกล้ชิด นักพรตเต่าร่างเตี้ยก็รู้สึกสะเตือนใจเช่นกันเขาส่ายศีรษะพลางพึมพำเบาๆว่าข้ายังไม่อาจทำใจได้ความรักทำให้เศร้าใจและไม่สบายใจถามโลกว่ารักนั้นคืออะไรมันทำให้ไม่อาจหลับได้ในยามค่ำคืน เมื่อคิดถึงคู่บำเพ็ญเต๋าของเขาจิวอูก็เผยรอยยิ้มอ่อนโยนออกมา ทันใดนั้นสตรีชราผู้ทรงเสน่ห์ก็ปรากฏกายขึ้นต่อหน้าคู่บำเพ็ญเต๋าของเขา ตึง ในชั่วพริบตานั้นจิวอูตัวสั่นทันที ความงามทั้งหมดล้วนกลายเป็นซากและการฝึกฝนเป็นสิ่งที่ควรทำอย่างจริงจัง ในเวลาเดียวกันในกระท่อมมุงจากบนยอดเขาหยกน้อยหลี่ฉางโซ่ลืมตาขึ้นมาดวงตาของเขาดูซับซ้อนอย่างยิ่ง เขารู้สึกว่ามีความลับอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้จริงๆแต่น่าเสียดายที่เขาเป็นตุ๊กตากระดาษจำลองมนุษย์ซึ่งปลอมเป็นอาจารย์ของเขาว่ากันตามหลักการแล้วเขาไม่ควรถามอะไรมากเกินไปหรือไม่เช่นนั้นเขาก็ต้องถามอย่างเหมาะสมที่ถ้วนก่อนที่จะตรวจสอบรายละเอียดอย่างรอบคอบระมัดระวัง ครั้งนี้เขาได้รับรู้อะไรมากมายจากปากของอาจารย์ลุงจิวอูว่าใครเป็นศัตรูของอาจารย์ของเขาซึ่งคุ้มค่าอย่างยิ่ง ไขว่ซือจากยอดเขาเซียนหลิน เขาเป็นเซียนเสินที่ไร้ชื่อเสียงอยู่ในสำนักซึ่งหลี่ฉางโซ่เพิ่งเห็นชื่อของเขาในทะเบียนรายชื่อในหอไปฝานโดยบังเอิญเท่านั้น ในฐานะที่เป็นเซียนเสินในสำนักแต่ชื่อเสียงความนิยมและการเป็นที่ยอมรับของคนผู้นี้ ด้อยกว่าอาจารย์ป้าจิ๋วจิ๋วและอาจารย์ลุงจิ๋วอูมากเขาเป็นคนที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวและมีความเป็นส่วนตัวสูง คนผู้นี้เป็นอันตรายเขาแอบต่อสู้อย่างลับๆด้วยเจตนาร้ายทำร้ายอาจารย์ของข้า และ ทำให้อาจารย์ของข้าต้องกลายเป็นเซียนจั่วโดยไม่มีทางเลือก ยิ่งไปกว่านั้นเขายังบังคับอาจารย์ป้าของข้าให้ออกเดินทางไปยังดินแดนเทวอุดรเพื่อหาหญ้าสลายเซียน2-3 ต้น ซึ่งก่อให้เกิดกรรมขึ้นมากมายนับจากนั้นเป็นต้นมา บัดนี้ข้าพบแล้วว่าเจ้าทำให้อาจารย์ป้าของข้าและศิษย์พี่หญิงที่อาจารย์ของเขารักต้องตกตายไปทางอ้อม สหายเต๋า ดวงตาของหลี่ฉางโซ่เปล่งประกายมุ่งมั่นเล็กน้อยแต่ไม่นานเขาก็รีบซ่อนมันไว้ เขาพึมพำกรรมของเราไม่ใหญ่เกินไปสักหน่อยหรือหลี่ฉางโซ่ยืนขึ้นและเดินไปมาในกระท่อมมุงจากอย่ารีบเร่งในเวลานี้การฆ่าหรือทำลายล้างศัตรูที่เป็นเซียนเสินไม่ใช่เรื่องยากสำหรับข้า อย่างไรก็ตามเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับสถานการณ์ในอนาคตของข้าหลิงเอ๋อและท่านอาจารย์ ในสำนักตู้เซียน ดังนั้นข้าต้องแน่ใจก่อน สิ่งสำคัญที่สุดของเขาในตอนนี้คือการตัดสินใจว่าเขาควรจะบอกเรื่องนี้กับท่านอาจารย์หรือไม่ หากลองคิดอย่างรอบคอบแล้วท่านอาจารย์ก็เป็นเซียนผู้น่าสงสารจริงๆเช่นกัน หลักฐานเต๋าซึ่งเป็นหลักฐานแห่งการบรรลุเซียนของเขาถูกทำลายศิษย์พี่หญิงของเขาจากไปและไม่เคยกลับมาอีกเลยเช่นเดียวกับอาจารย์ของเขาเขาถูกวางแผนทำร้ายและกลายเป็นเซียนจั่วไม่มีแม้แต่สหายสนิทหรือคนที่ไว้ใจใกล้ชิดได้ในสำนักและยังถูกศิษย์แกล้งเล่นอยู่ทุกวัน แค่อย่างสุดท้ายนี้ไม่นับนะ ไม่นานหลังจากนั้นหลี่ฉางโซ่ก็มีแผนอยู่ในใจแล้ว เขาหยิบยันหยกสื่อสารด้วยคุณภาพออกมาแผ่นหนึ่งและพยายามเลียนแบบลายมือของตัวอักษรสองตัวแรกแล้วเขาเขียนสองประโยคลงไป บัดนี้ข้าวางใจได้แล้วที่รู้ว่าท่านปลอดภัยสบายดี โปรดอย่าคิดถึงข้าอีกต่อไปจากนี้ไปให้เราแยกย้ายกันไปหลังจากนี้เขาจะอธิบายให้อาจารย์ฟังว่าเขาพักอยู่ในเมืองหลินตง2-3 วันและพบแผ่นหยกนี้ที่ข้างหมอนของเขาแต่ไม่พบคนที่เขาเตรียมมาพบและหลังจากนั้นเขาก็ได้พบกับอาจารย์ลุงจิวอูจึงรวมกำลังจัดการปีศาจด้วยกัน หากข้าบอกความจริงไปตรงๆท่านอาจารย์จะต้องเศร้าสลดทดท้อใจอย่างแน่นอนในขณะที่หลักฐานเต๋าเซียนจั่วของเขานั้นไม่เสถียรมาตั้งแต่แรกแล้ว ข้าจะใช้วิธีนี้เพื่อทำให้อาจารย์คิดว่าท่านอาจารย์ป้ายังอยู่แต่ไม่อยากพบท่านอาจารย์จากนั้นสภาพจิตใจของท่านอาจารย์ก็น่าจะเป็นเกล็ดหิมะโปรยปลายสายลมเหนือเยือกเย็นพัดพลิ้วหวีดหวิวทั่วแผ่นฟ้าผืนดินกว้างใหญ่ล้วนไร้สรรพสิ่งมีเพียงความเหน็บหนาวอ้างว้างหนึ่ง แม้จะเศร้าแต่ก็ยังมีสีสันอยู่บ้าง จากนี้ไปข้าจะมองหาหนทางและค้นหาการกลับชาติมาเกิดของท่านอาจารย์ป้าผู้นี้ในอนาคต หลี่ฉางโซ่ถอนหายใจในใจขณะจ้องมองไปที่คำว่ามั่นคงที่เขาแปะติดเอาไว้ในกระท่อมมุงจากก่อนหน้านี้แล้วระลอกคลื่นอารมณ์ในใจของเขาก็ค่อยๆสงบลง สิ่งต่างๆต้องทำทีละขั้นตอน ชั่วพริบตานั้นตุ๊กตากระดาษจำลองมนุษย์ที่ปลอมตัวเป็นอาจารย์ของเขาก็ขับเคลื่อนเมฆกลับไปที่ยอดเขาหยกน้อยแล้วเข้าไปในกระท่อมมุงจากของหลี่ฉางโซ่ก่อนจากนั้นหลี่ฉางโซ่ก็เข้าไปในบ้านของอาจารย์ของเขาพร้อมด้วยตุ๊กตากระดาษจำลองมนุษย์ ในขณะนี้ภารกิจของตุ๊กตากระดาษจำลองมนุษย์ตัวนี้สิ้นสุดลงแล้ว จากนั้นไม่นานมีเพียงหลี่ฉางโซ่คนเดียวเท่านั้นที่เดินออกมา หลังจากนั้นอีก 2-3 วันต่อมาอาจารย์ลุงจิวอูก็มาเยี่ยมศิษย์น้องฉีหยวนอซึ่งเขาเพิ่งจะรู้จักใกล้ชิดกันมากขึ้นเพื่อมอบรางวัลจากสำนักให้แก่เขาสำหรับการกำจัดปีศาจนอกจากนี้เขายังต้องการแจ้งให้ฉีหยวนรู้เรื่องการลงโทษปีศาจสาวอีกด้วย ทว่าหลี่ฉางโซ่อ้างเหตุผลว่าไม่รู้ว่าด้วยเหตุใดแต่ดูเหมือนว่าท่านอาจารย์ของข้าจะเจ็บปวดโศกเศร้าด้วยเหตุผลบางอย่างในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมานี้เพื่อหยุดอาจารย์ลุงจิวอูเอาไว้ จึงได้พูดคุยถึงเรื่องราวอดีตในปีนั้นกับท่านอาจารย์ลุงจิวอู และจิวอูก็กล่าวซ้ำในสิ่งที่เขากล่าวออกมาก่อนหน้านี้ ไม่นานหลังจากนั้นหลี่ฉางโซ่ก็ขอรายละเอียด 2-3 อย่างซึ่งจิวอูก็ตอบเขาอย่างละเอียดเช่นกัน จากนั้นหลี่ฉางโซ่ก็ขอร้องอาจารย์ลุงจิวจิวอูแล้วซ้ำเล่าเพื่อขอให้ผู้ดูแลระดับบริหารอีก2คนที่ออกไปกับเขาในเวลานั้นเก็บเรื่องนี้เอาไว้เป็นความลับอย่างเคร่งครัดและไม่ต้องพูดถึงเรื่องนี้ในสำนักอีก จิวอูรับปากหนักแน่นนี่เป็นเรื่องเล็กน้อยสำหรับเขา ดังนั้นบัดนี้ตอนเล็กๆของเมืองหลินตงจึงได้จบลงเฉกเช่นนี้ ปีศาจจิ้งจอกที่ถูกเขาจับกุมได้นั้นถูกผู้อาวุโสของสำนักกำราบเอาไว้ที่ด้านนอกประตูของสำนักตู้เซียนมันถูกลงโทษด้วยการถูกกักขังเอาไว้ในค่ายกลเส้นชีพจรปฐพีเป็นเวลา300 ปี ปีศาจจิ้งจอกไม่อาจยอมตายได้ดังนั้นมันจึงไม่พูดอะไรมากและยอมถูกกักขังอย่างเงียบๆใต้ยอดเขาซึ่งดูเหมือนว่ามันจะไม่ได้ขุ่นเคืองใจแต่อย่างใด แต่หลี่ฉางโซ่คิดว่าหากจัดการกับปีศาจสาวตัวนี้โดยตรงย่อมจะเป็นการดีที่สุดมากกว่า อย่างไรก็ตามไม่มีเซียนคนใดในสำนักอยากยอมเสียบุญหรือเพิ่มกำไรให้ตนเองดังนั้นพวกเขาจึงทำได้เพียงผนึกมันเอาไว้ภายนอกสำนักชั่วคราว สำหรับปีศาจจิ้งจอกตัวนี้หลี่ฉางโซ่ไม่คิดว่าจะจัดการมันได้ง่ายๆ เพราะความจริงแล้วมีทั้งท่านอาจารย์ของเขาและอาจารย์ลุงจิวอูที่ร่วมกันลงมือจับกุมมันและยังพามันออกมาจากบ้านของมันในโลกมนุษย์อีกด้วย หลี่ฉางโซ่เคยอ่านพบวิธีทำลายบุญ 2-3 วิธีในตำราโบราณแม้จะลำบากยุ่งยากแต่ก็ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้ แต่ในยามนี้การกำจัดปีศาจจิ้งจอกตัวนี้ไม่ใช่สิ่งสำคัญที่สุดของเขา หลังจากยืนยันได้ว่าศัตรูของอาจารย์ของเขาคือไข่ซือจากยอดเขาเซียนหลินแล้วหลี่ฉางโซ่ก็เริ่มแอบสืบสวนและวางแผนอย่างลับๆพลังสัมผัสเซียนรับรู้ของเขาไม่หยุดนิ่งและแผ่เข้าครอบคลุมไปทั่วทั้งยอดเขาเซียนหลิน แม้จะเป็นเรื่องเล็กน้อยแต่เขาก็ยังต้องทุ่มสุดตัว เขาต้องการใช้แผนที่สมบูรณ์แบบเพื่อกำจัดศัตรูดังนั้นจึงต้องวางแผนให้ดีและรอบคอบ เขาต้องวางแผนปฏิบัติการทำเครื่องหมายและวิเคราะห์ปัญหาต่างๆทีละอย่างจากนั้น เขาจะต้องจัดทำแผนอีก 2-3 ชุดก่อนจะเลือกแผนที่สมบูรณ์แบบที่สุดและเตรียมการอื่นๆที่เหลือทุกอย่างเอาไว้ ท้ายที่สุดเมื่อพิจารณาทั้งหมดอย่างถี่ถ้วนแล้วการทำให้อีกฝ่ายหนึ่งประสบอุบัติเหตุนั้นจะเป็นทางเลือกที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับเขาเอง จากนั้นราวครึ่งปีต่อมา ในที่สุดหลี่ฉางโซ่ก็ได้พบกับไขว่ซือ เขาเป็นนักพรตเต๋าวัยกลางคนมีคิ้วกระบี่ดวงตาสดใสมีใบหน้าดูดีและมีท่าทางไม่ ธรรมดานักพรตเต๋าไขว่ซือเข้ามาจากด้านนอกสำนักคาดว่าเขาคงเพิ่งกลับจากด้านนอกและมาถึงสำนักตู้เซียนเมื่อเขากลับไปที่ยอดเขาเซียนหลินเขาก็มองไปในทิศทางของยอดเขาหยกน้อย4 ครั้งด้วยดวงตาเย็นชา หลังจากนั้นหลี่ฉางโซ่จึงหยิบใบไผ่มาจดรายละเอียดเหล่านี้เอาไว้ นักพรตเต๋าไขว่ซือ 2 นักพรตเต๋าที่กำลังจะตาย และนับตั้งแต่เขารู้ชื่อนั้นหลี่ฉางโซ่ก็เริ่มเตรียมการแก้แค้นให้อาจารย์ของเขาแล้ว ที่ภายนอกสำนักมีตุ๊กตากระดาษจำลองมนุษย์สวรรค์2ตัวเตรียมพร้อมอยู่ตลอดเวลาโดยมียาพิษที่มากพอจะสามารถสังหารเซียนเทียนได้ถึง20คนหลี่ฉางโซ่สามารถทำงานหลายอย่างไปพร้อมๆกันได้เป็นเวลานานไม่ใช่เรื่องยากสำหรับเขาที่จะแบ่งพลังสัมผัสเซียนรับรู้ของเขาเพื่อแบ่งความคิดจิตใจในขณะที่เพ่งความสนใจและเฝ้าติดตามไปที่ยอดเขาเซียนหลินตลอดเวลา ทว่าสิ่งที่ทำให้หลี่ฉางโซ่ต้องเป็นกังวลคือนับตั้งแต่อาจารย์ของเขาอ่านถ้อยคำทั้ง16คำนั้นเขาก็ไม่เคยออกจากกระท่อมมุงจักอีกเลย หากหลี่ฉางโซ่ไม่ได้สัมผัสถึงสภาพของอาจารย์ของเขาเกรงว่าเขาก็คงจะทำลายค่ายกลและเข้าไปในค่ายกลเพื่อตรวจสอบนานแล้ว แต่เขาไม่อาจละเลยการฝึกฝนของตัวเองเพื่อเฝ้าตามสังเกตอย่างเดียวได้หลี่ฉางโซ่ยังคงหลอมโอสถอ่านตำราฝึกฝนทำความเข้าใจให้รู้แจ้งสั่งสอนศิษย์น้องหญิงของเขาและออกไปที่ด้านนอกบ้านของอาจารย์ของเขาเป็นประจำเพื่อทักทายและพูดคุยกับเขาแล้ว12 ปีก็ผ่านไปในชั่วพอริบตานักพรตเต๋าไขว่ซือได้เข้าปิดด่านฝึกฝนอยู่ในเคหะถ้ำของเขาเอง นักพรตเต๋าผู้นี้คงไม่รู้ว่าในขณะนี้มีคนแอบมองผ่านค่ายกลแยกตัวที่อยู่นอกถ้ำของเขามานานแล้วและพลังสัมผัสเซียนรับรู้นั้นได้จ้องมองเขามานานกว่า10 ปีโดยไม่ได้ย้ายออกไปเลยแม้นักพรตเต๋าไขว่ซือจะรู้สึกเลือนรางว่ามีคนเฝ้าดูเขาอยู่แต่เขาก็เคยชินกับมันหลังจากผ่านไปกว่า10 ปี เป็นเรื่องปกติที่เซียนเซินจะปิดด่านฝึกฝนเป็นเวลาหลายสิบหรือหลายร้อยปีซึ่งหากอีกฝ่ายไม่ขยับหลี่ฉางโซ่ก็จะไม่เคลื่อนไหวเช่นกัน แต่หลี่ฉางโซ่ก็ไม่คิดว่าเขาว่าจะได้รับข่าวใดก่อนที่จะไปเยือนไขว่ซือ เนื่องจากภัยพิบัติที่เกิดขึ้นกับสำนักตู้เซียนในครั้งก่อนสำนักจึงต้องการบรรเทาแรงกดดันต่อบรรดาศิษย์และเลือกผู้ที่โดดเด่นเพื่อเข้าร่วมการประชุมแหล่งกำเนิด3สำนักบำเพ็ญเต๋า ขณะนี้การแข่งขันภายในสำนักซึ่งจะจัดทุกๆ200 ปีจะถูกจัดขึ้นล่วงหน้าในอีก3 ปีหลังจากนี้ 1. เป็นเพลงดังของนักร้องชาวไต้หวันชื่อเพลงอี้เจียนเหมยหรือเหมยกิ่งหนึ่งของนักร้องนามเฟอร์วี่ชิง 2. ไขว่ซือในภาษาจีนแปลว่าใกล้ตาย